ลุงผอจะพา ไปดูวิธีการเลี้ยงนกของลุงผอนะครับ เลี้ยงโดยไม่ได้ไม่ได้ใช้กรง นี่ นะครับ จะเอาไอ้นี้ นะครับอาหารหลักของนก ครับซึ่งลุงผอบ่มไว้เลี้ยงกวางด้วยนะครับเลี้ยงกวางด้วย ซึ่ง เราไม่ต้องขังไม่ต้องอะไรมันทรมาน นะครับ เดี๋ยวจะดูว่ามีนกอะไรมา ที่ลุงผอเลี้ยงไว้บ้าง เพราะฉะนั้นบริเวณรอบบ้านลุงผอนี่เสียงนกร้อง เสียงไก่ป่า เสียงกระรอกเสียงสัตว์เล็กๆเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ใช้วิธีเลี้ยงให้กินผลไม้ ตามธรรมชาติ นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว ดูกันนะครับว่ามีนกอะไรมากินบ้างแล้วก็สวยงามปล่อยตามธรรมชาติ นะครับให้มันอิสระเสรีมีอาหารการกิน เราก็ได้นั่งดูแล้วก็ รู้สึก เอิบอุ่มเอ่อเอิบอิ่ม ในใจ นะครับ นี่ก็คืออาหารกล้วยน้ำว้านะครับซึ่งนกโดยทั่วไปก็จะกินอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหลวงพ่อบ่มไว้ให้กวางนะครับที่เลี้ยงไว้กวางลูกซ่าแล้วก็กวางลูกผสม ที่เลี้ยงไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะคลอดแล้ว นะครับกวางทีนี้หลวงพ่อจะเลี้ยงแบบไม่ใช้กรง นะครับไม่ต้องให้น้ำไม่ต้องใช้กรงให้แต่อาหาร ดูว่ามีนกอะไรมากินบ้าง ครับซึ่งนกเหล่านี้ก็เกิด นะเคยควักอยู่แถวแถวบ้านลุงผอนี่แหละ นะครับมันก็คุ้นเคยอยู่ นะครับ ดูว่า วิธีการเลี้ยงนกของลุงผอนี่ ไม่ได้จำกัดอิสรภาพนะครับ นึกถึงเราถ้าเอามาเลี้ยงในกรงนี่จำกัดอิสรภาพนี่มันก็ไม่มีความสุข นะครับ อ่ะไปดูกันนะครับเดี๋ยวจะ เอาไปใส่ก่อนนะครับเอาไปใส่ก่อน ใครจะเลียนแบบก็ได้นะไม่สงวนลิขสิทธิ์ ขั้นแรกเราก็ต้อง ปอกนิดนึง ไม่ให้มันลำบากนะ <laughs> เลี้ยงเหมือนเลี้ยงลูกเทวดาเลย ไม่ให้ทำอะไรลุงผอจะเลี้ยงนกแบบนั้นแหละ นะครับปอกมาถึงให้เกาะกินเกาะและจิกกินอย่างเดียวไม่ต้องเลือกปอกอยู่ นะครับลุงผอปอกให้เรียบร้อยเอาใจขนาดหนัก นะครับ อ่าเหมือนกับพวกเราหลายคนเลี้ยงลูกไม่ทำอะไรกันสุดท้ายพอเราแก่แล้วลูกทำอะไรไม่เป็น นี่ก็เหมือนกันตรงเลยเดี๋ยว นกที่ลุงผอเลี้ยงนี่ พอเจอผลไม้สุกปอกกินไม่เป็นอาจจะเป็นไปได้นะอาจจะเป็นไปได้ อ่ะไปดูกันนะครับไปดูกันเอามาใส่ไว้ ทีนี้ นะครับเราก็มาดูนะคอยดูว่ามีเจ้านกอะไรมาบ้าง เดี๋ยวลุงผอ จะจัดการให้ดู นี่ มาแล้วมาแล้ว น่าจะเป็นตัวเมีย เป็นตระกูลนก ตัวเล็กๆนะครับ ไม่ไม่รู้ว่าเขาเรียกนกอะไรนะครับแต่ว่าบ้านลุงผอเขาเรียกว่านกชานหมากนะครับนกชิ่งหรือนกชานหมาก นะครับมันมันเรียกตามเสียงร้องนะครับ นี่เป็นตัวผู้นะครับเห็นเห็นไม่มีสีสัน นะครับมีสีสัน รอบนี้เป็น ตัวบินไปตัวแล้ว นะครับ ซึ่ง ดูนะครับมากิกิน อันนี้นี่นี่นี่ เป็นตัวเมียและตัวผู้บิน แสดงว่า โดยธรรมชาติแล้วตัวเมีย ชนะตัวผู้นะครับ มากินแล้วมากินแล้ว นะครับ เดี๋ยวลุงผอจะถ่ายไปเรื่อยดูว่าจะมีสัตว์เลี้ยงนะที่ที่ลุงผอมาเลี้ยงนะไม่ใช่ลุงผอมาเลี้ยงหรอก ตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งพวกนี้เป็นเป็นถือว่าเหมือนกับเป็นลูกหลานลุงผอทั้งนั้นแหละมันเกิดอยู่แถวนี้แหละ นะครับไม่ไปไหนหรอกอาหารการกินสมบูรณ์ ที่ว่าลุงผอจะทำสวนป่ากินได้เพราะอะไร นะครับให้พวกนี้แหละได้มีอาหารการกินสมบูรณ์ มาอีกแล้วนะครับตัวเมียตัวเมียนกชิ่งหรือนกตัวเล็กนะครับ คาดว่าเป็นตัวเมียนะครับเป็นตัวเมีย เป็นนกตัวเล็กแล้วก็ มีนกกางเขนด้วยนะครับ มีนกกางเขนด้วย ซึ่งไม่ได้มากินกล้วยหรอก ให้ดูนะครับ เขาเรียกว่าบินหลาขี้ควายนะครับบินหลาบ้าน นะครับ ที่บ้านหลวงพ่อเนี่ยมีเยอะ นะครับ นี่ มาเล่นหาอาหารหาเศษหนอน นะครับที่กองไฟ นะครับ สัตว์เลี้ยงเยอะแยะไม่ต้องเอาขังกรงปล่อยเป็นอิสระ นะครับนี่ นี่ก็คือ บินหลาบ้านนะครับ เลี้ยงลงเยอะแยะ มาคนละคนละมารุคนอะไร นะครับ มาแล้วลูกเด็กมาแล้ว มาแล้วมาแล้วกินกันอย่างสนุกสนาน ครับ คุยอะไรกัน ไม่รู้ก็คุยอะไรกันนะ เราก็ฟังไม่เรื่อง นี่คือคือลูกที่ที่เกิดใหม่ที่นี่ นะครับ ลูกที่เกิดใหม่ที่นี่ ขณะเดียวกัน ข้างใต้ก็มีนกชิ่ง กินอยู่นะครับ ไอ้นั้นประสบการณ์น้อยตัวใหญ่กว่าจริงเหมือนกันแต่ประสบการณ์น้อย ก็เลยโดน นกตัวแก่แต่นกตัวเล็กประสบการณ์สูงกว่าไล่ นะครับไอ้นั้นลูกนกเพิ่งออกจากไข่หลังนั้นก็เป็นนกบวชนะครับ เขาเรียกนกบวช นี่คือตัวแม่มัน ครับ นี่คือตัวแม่มัน หลังจากให้ลูกมากินก่อน นะครับ ผู้เป็นพ่อแม่ ก็มากินทีหลังนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ก็เอาลูก ผักตำลึงที่แดงๆถูกมาป้อนในไอ้ลูกสองตัวที่เมื่อกี้แหละ นะครับ นี่ตัวตัวแม่มันนะครับยังยังมีตัวพ่อมันอีก นะครับ หลังจากลูกอิ่มน้ำสำราญแล้วนะครับไม่ว่าเป็นคนหรือเป็นนกดูนะครับแม่ก็เลยมากินทีหลัง นะครับโดยไล่ นกชิ่งนะ ลุงผอเรียกว่านกชิ่ง ไป เพราะว่าตัวโตๆนี่มันไม่กลัวอยู่แล้วแต่เมื่อกี้นกชิ่งตัวเล็กกว่าจริงแต่ว่า อายุเยอะกว่า ทำเสียงขู่แป๊บเดียวลูกนก หนีนะครับลูกนกต้องหลีกทางให้แต่พอเจอแม่มันมานะครับ ก็ นกชิ่งก็หายเหมือนกัน
อีกตัวหนึ่งอ่าอีกชุดหนึ่งซึ่งเป็นลูกหลานของบ้านนี้ นะครับ ก็มากินอาหาร มากินอาหารกันอร่อยแล้ว นะครับ นี่เป็นลูกที่เกิดจากบ้านนี้ นะครับมาแย่งนกชิ่งแล้วอ้าวอ้าวอ้าว อ่าอ่า สังเกตดูว่ายังกับพีกับพือปีกอยู่เลยยังเป็นลูกนกรุ่นๆอยู่เลยนะครับ อันนี้ว่ากล้องไม่ทันก็ถ่ายกับมือถือ ลูกนกบวชนะครับ อ่า เขาเรียกลูกนกบวช ดูนะครับ สัตว์เลี้ยงของลุงผอ มากินกล้วยที่วางไว้ให้อาหารนะกินอาหารที่วางไว้ให้มีความสุขกันจัง ครับ สองตัวนะครับอีกตัวหนึ่งของใครของอิ่ม อิ่มเหยื่อนะครับในตัวนี้ ครับ โอ้เอาเหมือนกันด้วยเอาเหมือนกัน เมื่อกี้มาครั้งแล้วแต่ว่ามีนกเอี้ยงมาไล่มัน นะครับมีนกเอี้ยงมาไล่นกเอี้ยงไม่ใช่มันกินนี่แต่ว่ามันหวง อาหาร นะครับ เป็นลูกหลานบ้านนี้นะครับชุดนี้ นะครับ
ก็ดูเพลินๆยามโควิดนี้นะครับไม่รู้จะทำอะไร ฝนก็ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับตกตลอด ก็มาดูการเลี้ยง นกของลุงผอ แบบไร้กรงขังนะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติ เคยจะเลี้ยงแบบก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งก็ มีอยู่สองสามชนิดนะครับ ที่มากินเมื่อกี้ก็ยังมีกระรอกอีกนะลูกกระรอกมาชะเง้อดู ปีนล้อ รถจิ๊บ ซูซูกิของลุงผออยู่ชะเง้อดูพอจับกล้องจะถ่ายเนี่ยมันมันอายกล้องไงนะมันคงอายกล้องเพราะตัวยังเล็ก มันก็วิ่งหนีเนี่ย ก็อยู่ใกล้กับลุงผอสัก สองเมตรได้มั้ง นะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับดูกันเพลินๆนะครับใครจะเลียนแบบก็ได้นะ เท่ากับว่า เรามีเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่รอบตัวเรานะครับเมื่อมันไม่ให้ โทษให้อะไรนะครับ เราก็เมตตาให้เศษอาหารเล็กๆน้อยๆมัน ก็เป็นความสบายใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับยามฝนตกยามโควิดไปไหนไม่ได้ก็ดูเพลินๆไปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงผอด้วยนะครับขอให้ทุกคน โชคดี โชคดีและจงโชคดี สวัสดีครับ